ก็สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องถอดยางรุ่น แปดศูนย์หกนะครับของ BSS ตัวนี้นะครับจับได้ สิบถึงยี่สิบแปด นะครับผมจำหนานะครับ รุ่นพิเศษนะครับผมตัวนี้คอจะใหญ่มากนะครับความกว้างตรงนี้จะเว้นระยะเยอะมากนะครับผมแล้วตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ การทำงานของมันนะครับผมถ้าเราเหยียบลงไปนะครับผมคอจะขึ้นนะครับ มันจะเก็บเองนะครับผม นี่นะครับถือว่าเราจะเอาลงนะแล้วก็เหยียบทีนึงนะมันก็จะมา นะ แต่เป็นอย่างดีนะครับแล้วตัวคันโยกนะครับ อ่ามันจะมีคันโยกนะเราไม่ต้องไปเอื้อนไปกดมันนะ ล็อก แล้วตัวนี้นะครับตัวข้อของมันพวกนี้นะมันจะมี ลูกปืนนะฮะมีลูกปืน ที่เลยนะตรงนี้ก็มีลูกปืนนะมันจะลื่นนะครับค่อนข้างจะลื่นมาก ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับเราก็เอายางนะครับบีบขอบยางก่อนนะครับตามปกติทั่วไปนะครับใช้งานนะ นี่นะครับ บีบทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ พอมันหลุดออกแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับการ แกะยางนะครับถอดยางนะครับผมสำคัญมากเลยนะครับก็คือต้องทา น้ำยา หรือว่าครีมทาขอบยางนะครับถ้าไม่ทานะครับสามารถทำให้ยางฉีกนะครับผม เราต้องใช้น้ำยาทาให้มันลื่นๆนะ นี่ผมใช้ซัมไลนะครับนะสำคัญมากนะครับขั้นตอนนี้ห้ามท่านท่าน ท่านลืมนะครับ ถ้าไม่งั้นลืมยางจะไม่ลื่นนะครับมันจะฉีกนะครับ เสร็จนะครับแล้วก็ถูตรงตรงขอบนี้หน่อย ให้มันลื่นนะ โอเคนะครับ เราจับยางยกใส่ปกตินะครับ ก็ ตอนนี้เราเหยียบออกก่อนนะครับ นี้แล้วก็ใช้ตัวนี้นะแต่ตอนนี้ครับก่อนจะเอาเข้ามาเราต้องปล่อยมันก่อนนะ เข้ามา โอเคทีนี้เราก็มาวัดระยะนะครับ นี่ถ้าเป็นยางแข็ง นะมันจะไม่เข้ามันจะเข้ายากนะครับเห็นไหมครับ เราต้องใช้ตัวนี้นะครับกดช่วยนิดนึงนะครับ นะครับโอเคนะครับ พอเราจับได้เสร็จนะครับกดลงมานะครับ แล้วก็ดึงนะครับค่อยๆนะครับ โอเคแล้วก็ล็อกนะครับส่วนตัวนี้นะครับพอเราเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อไม่ไม่เกะกะนะครับแล้วก็พับเก็บข้างหลังเลยนะครับผม พอเสร็จปุ๊บนะครับเราอย่าเพิ่งเอาตัวนี้ออกนะครับ เพราะตอนนี้เป็นยาง แก้มเตี้ยนะครับถ้าเราไม่บิดไว้เหล็กงัดยางมันจะเข้าไม่ได้นะครับ พอเราเหล็กงัดยางนะครับเสียบเข้าไปเสร็จนะครับ โอเคพอเหล็กงัดยางเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บเราค่อยกดขึ้นนะครับ พอเราเข้าไปปุ๊บแล้วก็ ดันไว้หน่อยนะครับแล้วก็งัดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ พอขึ้นบ่าปุ๊บนะครับทีนี้เราก็เหยียบมอเตอร์หมุนตามปกตินะครับ ค่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะ ทำให้ยางฉีกนะครับต้องช้าๆนะครับอย่าอย่ารีบนะครับ โอเคครับ นี่หลุดนะครับแล้วก็ดึงนะฮะ ดึงให้ยางมันหลุดนะครับดึงให้ยางออกไป ทีนี้นะครับตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราใช้ฝั่งนี้นะทีนี้เรามันจะมาใช้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฝั่งนี้มันเข้ายากนะครับต้องเข้าใช้ใช้ฝั่งนี้เข้านะครับ ตัวนี้เป็นแกนเทียมนะครับมันจะค่อนข้างจะ เสียบยากนะแล้วก็ใช้เหล็กเสียบเข้าไปก่อนนะครับผม ให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกยางนะครับ ยกขึ้นมา โอเคนะครับ พอยกขึ้นมาปุ๊บนะครับ เรายืนทางนี้นะครับ แล้วก็ ยึงดึงยางตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นมานะครับแล้วก็งัดขึ้นมานะฮะแล้วก็กดหมุนนะครับ โอเคนะฮะ ช้าๆนะครับเวลาออกช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ โอเคนี้หลุดแล้วนะครับ พอยางหลุดออกเราจะเอายางออกใช่ไหมครับ ให้กดตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ นะกดขึ้นก่อนแล้วก็เหยียบออกนะครับ นี่ก็คือวิธีการเอาออกนะครับ ตอนนี้เราจะเอาเข้านะครับ เอาเข้าก็เหมือนเดิมนะ เอายกยางใส่นะครับ แล้วก็ เหยียบให้คอเข้ามานะครับ พอเหยียบให้คอเข้ามาปุ๊บนะครับเราก็ดึงตัวนี้ลงมานะล็อกนะครับ โอเค จะใส่ตามปกติทั่วไปนะครับ นี้เก็บนะครับไม่เกะกะ นี่นะครับเวลาเอาเข้าก็ปกตินะครับแล้วก็จับกดฝั่งนี้ไว้นะครับแล้วก็เหยียบมอเตอร์ให้หมุนนะ ช้านะครับ ถ้าไวยางมันจะฉีกได้นะ นะครับพอ เราจับระเบียบเสร็จนะครับตอนนี้ก็สำคัญนะครับเราก็ต้องใช้ แขนนะครับช่วยนะครับเพราะยางเนี้ยถ้าไม่ใช้แขนนะครับ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเข้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้แขนช่วยแล้วก็ ลืมไม่ได้นะครับก็คือพวกครีมทับขอยางเนยพวกนี้นะครับเพื่อให้มันลื่นนะครับ ต้องทานะครับทุกทุกครั้งเลยนะ ถ้าไม่ทานะโอกาสที่ยางฉีกหรือจะเข้าไม่ได้นี้สูงมากนะครับ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้แขนนะครับกดตรงนี้นะครับตัวหนึ่ง นะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ปรับยังไงนะครับตัวนี้ปรับกับตัวนี้ให้มันเสมอกันนะครับให้มันเรียบกันแล้วก็กดลงไปนะ นะแล้ว กดนะครับ นะทำได้ระยะนี้นะครับ ทีนี้ก็กด เหยียบหมุนนะครับ ช้าๆนะครับเวลาเข้านะครับไม่ต้องรีบนะครับ นี่นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ มันยังลงไม่สุดนะครับผม ก็กดลงอีกหน่อยนึง นะช้าๆนะครับ โอเคนะครับพอเสร็จนะครับแล้วก็กดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ แขนนี่ครับสำคัญมากนะครับการใส่ยางแก้นเตี้ยอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีแขนช่วยนะโอกาสที่จะใส่ยางได้มันยากมากครับ เราต้องใช้แขนช่วยนะครับความสำคัญของแขนก็คือการใช้งาน ยางแก้นเตี้ยแบบนี้นะครับพอเราเสร็จนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไว้นะฮะ ปล่อยนะ ออกนะครับแล้วก็เหยียบออกเลยครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็แค่นี้นะครับผมการใช้งานตัวนี้นะครับถ้าเราใช้เป็นมันก็ง่ายนะครับถ้าใช้ไม่เป็นนะครับ มันก็จะยากนะครับเพราะอย่างตัวนี้ ค่อนข้างจะเป็นปัญหานะครับแขนแข็งมากนะครับแล้วก็ใส่ยากแกะยากนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ